เช้านี้ฝนตก ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนา มาโดน สิเป็นจังใดหนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี หน่อไม้ไผ่ ผักติ้วกุดจี หอดมือนี้ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสานมาหางานในเมืองหลวง เสียงโชคเดินตามดวงเหมือนแมงระงำทิ่มตำแสงไฟ บ้างก็โชคดีมีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่ายเมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง จบ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ซะ ถ้าถ้าร้องจบติดลิขสิทธิ์แน่นอนเลยเพลงนี้ ให้ดู ว่าฝนมันตกเฉยๆ เวลาฝนตกนะ ต้นไม้ก็จะเขียวสดงดงามเพราะว่า เอ่อได้รับไนโตรเจนจากน้ำฝน นะ ยิ่งถ้าเราอัดน้ำหมักลงไปนะเนี่ยพวกน้ำหมักเนี่ย ถ้าเราอัดน้ำหมักลงไปนะ สมมติเย็นนี้เราอัดน้ำหมัก อัดเลยใส่ใส่ทุกกระถางเนี่ย แล้วฝนตกวัน คืนนั้นฝนตกอ่ะคืนนั้นเช้ามาเนี่ยโอ้โห ยิ่งเขียวเลย เพราะยิ่งถ้าตกหนักๆนะ น้ำฝนก็จะช่วยผลักดัน พวก ปุ๋ยน้ำหมักลงไปในดินอีก เออ ต้นไม้รากเริกเดี๋ยวโอ้โหได้ ดูดธาตุอาหารทั้งธาตุอาหารทั้งไนโตรเจนเลย เขาจะทำให้พืชผักสวนครัวของเรางดงามการปลูกพืชผักต่างๆในกระถางในวงบ่อซีเมนต์เนี่ย เนี่ยเราจำเป็นต้องให้ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมักของเราอย่างสม่ำเสมอนะอันนี้เราพูดถึงเกษตร เกษตรอินทรีย์ โดยไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะจ๊ะ ช่องเราเป็นช่องที่ใช้แต่พวกน้ำหมักนะ ไม่มีปุ๋ยเคมีสักเม็ด เห็นไหม แต่ต้องมีความขยันในการให้อาหารเขาแค่นั้นเอง เนี่ยการดูแลพืชผักต้นไม้ในกระถางมันไม่ยากหรอก นี่คือเรื่องจริง วันที่เราอัดคลิปนี้ก็คือฝนลงพรำๆแต่เช้า ซึ่งวันไหนที่มีฝนตก เราจะงานน้อยลงเยอะเลย อันนี้คือเรื่องจริงนะ อันนี้ อันนี้อยู่ใต้หลังคา อันนี้ไม่เปียกใช่ป่ะ อันนี้ไม่เปียก อยู่ใต้หลังคา เรายืนถ่ายอยู่ตรงนี้ เออ เห็นป่ะ อันนี้แห้ง อันนี้เปียก อ้าว ไหนดูหน่อยสิ อุตส่าห์เอาไอ้เปลือก เปลือก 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 เปลือกอะไรวะ เปลือกไข่ <laughs> บ้าแล้ว เอาเปลือกไข่มา นี่ ที่ตอกตอกไว้ เอามาตากแดด เอามาตากแดด นี่เห็นไหมอันวันที่ทำไม่นั่นไว้ ที่ทำ ทำไอ้เนี่ย ใช้เปลือกไข่มา กันแมลง เนี่ย เอามาใส่ มะเขือ ยังไม่รู้เลยมะเขืออะไรนะ เรามาโรยไว้ แล้วเราก็ตัดใบไม้เศษใบไม้มาหมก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 ไว้ โดยเฉพาะพวกพืชผักขมๆนี่ก็ช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนะ เออ เห็นไหม เรามีพวกสมุนไพร วัสดุที่มันช่วยไล่แมลงได้อ่ะ เออ ปลูกกินเองเนี่ยมันก็สรรหาได้นะ แบบพืชผักขมๆมันช่วยไล่แมลงได้ ใบน้อยนา พืชต่างๆที่สามารถเอามาหมักแล้วช่วยไล่แมลงกำจัดแมลงได้เนี่ย สบายมากเลยพวกเรา เห็นไหม นี่ เห็นชมจันทร์ไหม เดี๋ยวรอบานก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวบานเมื่อไหร่เดี๋ยวเห็นไหมเดี๋ยวเราจะต้องตัดตัดอะไรป่ะ เดี๋ยวตัดใบ ตัดใบเพื่อจะให้เห็นเขาชัดๆ แล้วเราจะ เราจะถ่ายเขา เพื่อที่จะถ่ายให้เห็นชัดๆนะงามไหม เดี๋ยวเราจะต้อง เก็บใบก่อน ใบชมจันทร์เนี่ยเอาไปซอยๆซอยๆใส่อะไรเปล่า ใส่ ใส่เจียวไข่เจียวไข่ เออ เนี่ยชมจันทร์เห็นไหม กินดีนะ ลองเอาชมจันทร์กับไอเนี่ยใบมะรุมอ่ะ ลองดูนะ ถ้าเอาไปเจียวไข่ร่วมกันนะ รับรองได้วันนั้นไม่ต้องออกจากบ้าน หลุดซะแล้ว เขาจะหลุดจากพวกง่ายมากนะ เวลาบานมาสวยงามมากเลย เนี่ย เอาไปกิน เอาไปผัดน้ำมันหอย ไหนมีอีกเปล่า ที่เห็นเห็นเป็นเด่นชัดก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ เป็นไงอ่ะ อุ้ยงามคัก เดี๋ยวนี่เดี๋ยวถ่ายถ่ายแล้วเปล่า เดี๋ยวถ่ายคลิปสั้น ต้องถ่ายคลิปสั้นเก็บไว้นะ ดอกชมจันทร์ เดี๋ยวก่อน เอามาแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะ เออ แปะไว้ก่อน เออ เดี๋ยวเราจะถ่าย เราจะถ่ายคลิปสั้นไงชมจันทร์ เดี๋ยวก่อน อึ๊บ อันนี้ด้วย อันนี้ก็ยังติดอีกเยอะเห็นไหม ขับถ่ายดีดีเลยชมจันทร์เนี่ย นี่ ยังติดอีกเยอะ จริงๆเขาเลื้อยไปพันกับ มะเขือยาวมันน้องหนวดนั่นน่ะ มัมรีเขาตาที่แอนนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมลี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วย ไปติดต่อหาซื้อต้นมงต้นไม้กับน้องหนวดได้เลยนะ มีหลายอย่างไปทักหาเอาสองตายายอย่างขยันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจัดก่อนจัดระเบียบก่อนโอ้นี่มันแหกตากรรมการนะ <laughs> ไอ้หลอกตาชาวบ้านเขาเนี่ย ไม่เป็นไรเราถ่ายคลิปสั้นไง นี่เดี๋ยวก่อนเสียบไว้ตรงนี้ก่อนนะ เออแต่จะต้องเอาพวกใบนี้ออก เพื่อที่จะให้ถ่ายชัดๆเวลาจะถ่ายคลิปเราก็ต้องจัดระเบียบเขาหน่อยเข้าใจใช่ป่ะ เอออุ้ยงาม เป็นแต่งามคัก นี่ สวยงามเดี๋ยวถ้าบานมาสวยมากเลยเดี๋ยวถ่ายก่อน จุ๊บ โอเคถ่ายได้ละ เนี่ยน้ำหมักอันนี้น้ำหมักอะไรเปล่า มันจะมีพวกน้ำหมักปลาฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ แล้วก็ เอ่ออะไรนะ จุลินทรีย์จากปลวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโอ้ลืมเลย เอาไว้นี้ก่อน เนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หลายคนที่ลองทำดูแล้วใช้ไข่ไก่ฟองเดียวก็แดงได้นะ เห็นไหม เนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เคยทำลองทำดูใช้ไข่ไก่ฟองเดียวได้ห้าขวด ห้าขวดเนี่ยหนึ่งจุดห้าลิตรเนี่ย ไข่ไก่ฟองเดียวอ่ะ ตักใส่หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งช้อน แล้วก็เขย่าเขย่าทุกวันแป๊บเดียวไม่นานก็แดงแล้ว แปลกดี เอ่อใช้แค่ไข่ไก่ฟองเดียวหลายคนบางที ทำนู่นสุดนี้สุดนี้สุดนั้นมันก็ยังไม่แดงนะ ก็ลองลองดูนะใช้ไข่ไก่ฟองเดียว อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอา น้ำไอจุลินทรีย์ที่เป็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาขยาย คือเติมไข่ไก่ไปฟองนึงแล้วก็อะไรเปล่าเติม เติมจุลินทรีย์ที่เป็นแล้วแข็งแรงแล้วลงไปในเนี้ยกระมังเนี่ย เนี่ยสามสิบลิตรสี่สิบลิตรได้ป่ะไม่รู้ แล้วก็อันนี้เราใช้หมดแล้วไง เห็นป่ะ เห็นป่ะมันเป็นกระป๋องเปล่าอ่ะมันใช้หมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไอ้นี่นานแล้ว มันมืดๆเลยนะ อันนี้อันเนี้ยอันนี้แหละที่จะเอาเป็นหัวเชื้อเอามาเทใส่ เราเคยทำไปแล้ว นี่ ของสิริระออร์แกนิกการ์เด้นดอกเนี่ยพอร่วงไปตรงไหนถ้าเกิดลงดินปุ๊บก็จะเกิดเต็มไปหมดอยากให้ทุกคนปลูกนะโสมไทยเนี่ย เพราะว่าเอาไปต้มจืดอร่อยมากนะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆนี่เนี่ยอย่างเงี้ย ตัดกิ่งปักชำติดง่ายมากเลย ทิ่มตรงไหนก็ติดอ่ะ เนี่ยแล้วอ่อนๆอย่างนี้นะโอ้ยไปผัดน้ำมันหอยอ่ะอร่อย ต้มจืดใส่เต้าหู้หมูสับวุ้ยิงแซ่บ ให้ดูแค่นี้พอละเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปสั้นหม่องนี้เดี๋ยวไปลงคือทำหลายๆช่องก็ลงหลายๆช่องได้ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะ ทุกช่องเลย ช่องเล็กช่องใหญ่นี่ให้ความรู้พวกเราหมดนะสำหรับมือใหม่หัดปลูกที่กดติดตามเราอยู่ตอนนี้นะ พยายาม เอ่อ คือ เราอยากจะให้มือใหม่หัดปลูกไปกดติดตามทุกช่องที่เป็นช่องเกษตร ทุกช่องเลย และจะได้ความรู้เพิ่มเติมมากสำหรับคนที่ เกษียณแล้ว เพิ่งเริ่มปลูกอะไรแบบนี้บางอย่างก็ไม่รู้หลายๆอย่างก็ไม่รู้ยิ่งคนที่ไม่เคยปลูกผักมาหลายอย่างก็ไม่รู้เข้าใจใช่ไหม เออหลายอย่างก็ไม่รู้หรอก ไปละ เดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายนี่ <laughs> สวยงามไหมเดี๋ยวเขาจะเริ่มบานแล้วนะเดี๋ยวรอให้อันนี้บานเดี๋ยวเราก็จะถ่ายอีก ถ่ายคลิปสั้นไป คลิปสั้นสลับคลิปยาวนะจ๊ะทุกคน แค่นี้นะ